สวัสดีครับ TCG grammy กันอีกแล้ว วันนี้ก็มารีวิว เป็นบล็อกใหม่นะครับ BFT-X สอง SS ศูนย์ หนึ่ง ขีดสอง เป็นของ เอส เอส ของ ดราก้อนซไว นะครับ ฮันเน่มาช้าแต่มานะ รีวิวช้าก่อนใครเพื่อนเขาคนอื่นเขาจะมีแต่รีวิวก่อนใครใช่ไหม เรารีวิวช้าก่อนใคร โอเค เราก็จะมาเปิดดีกว่า ว่าเราจะได้ flag foil ไหม ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่มี flag foil นะ หลังกล่อง แต่สุดท้ายก็เดอะซุปก็มาบอกว่ามีสุ่มหลังกล่อง แล้วก็จะมาเปิดกล่องแรกกันเลยดีกว่า มาดู detail กล่องกันก่อนเนาะ อันนี้แยกออกไป ดูกล่องเดียวพอ หน้ากล่องสวยมากครับบล็อกนี้ ของเบาก็สวยเหมือนกันนะ เป็นฟอยล์สีแดง นี่ มาดู detail หลังกล่องกันดีกว่า ก็เหมือนเดิมเนาะ Ancient World ห้าใบ Danger World เจ็ดใบ Darkness สิบเก้าใบ Dragon แปดใบ Star เจ็ดใบ Dual ใบเดียว แล้วก็ไม่มี World ห้าใบนะครับ พร้อมเล่นห้าสิบสองใบ แล้วก็มีสนามหลังกล่องด้วย ก็ใครเริ่มเล่นใหม่ในช่วงตอนนี้ก็เปิดบล็อกนี้สองกล่องเล่นได้เลย แต่ถ้าจะให้ full จริงๆก็ต้องสี่นะ เพราะของจำเป็นมันรีมาให้อย่างละใบ เหมือนกับเบาเลย เบาก็เปิดสองกล่องเล่นได้ แต่สี่กล่องจะดีกว่า โอเค แล้วก็มีสุ่มหลังกล่องด้วยก็ สุ่มหลังกล่องมันในนี่มันโอกาสออกน้อยนะ ใครได้ก็โชคดีไปเนาะ ดีใจสำหรับผู้โชคดีด้วย โอเค พามามากพอแล้ว เปิดกล่องเลยดีกว่า นี่เราไม่ต้องใช้คัตเตอร์หรืออะไร นี่ระบบอัตโนมือ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะสุ่มตรงหลังกล่องหรือว่า มันจะอยู่ในการ์ดนี้หรือไม่ ก็เป็น playmat เหมือนเดิมครับ playmat ก็สนามเล่นกระดาษเหมือนเดิม โอเค ก็เหมือนเดิมเนาะ ก็ playmat กระดาษทั่วไป โอเค เราข้ามไปเลยดีกว่า มาดูหลังกล่องกันดีกว่า ค่อยๆดูทีละก๊อปปี้ดีกว่า นี่หน้ากล่องสวยมาก เทพสุริยันสวรรค์พินาศอาซีดาฮากาซูวาน อันนี้เป็นบัตเป็นฟอยล์หน้ากล่อง ก็มีหนึ่งสองสามสี่ อา ซี ให้มาห้าใบนะครับ ก็มีนี่ เศษส่วนหนึ่งของความชั่วทั้งมวลอัลกราไมเอลิเมนต์ใบนี้ให้มาหนึ่งสองสามสี่อันนี้ให้มาสี่ใบ ใบนี้มาซับกาเอ็นได้เลยนะ เอามาลุกกาเอ็นแล้วก็มีโซกาดด้วย โอเค วงวานแห่งมังกรมารมาเกรูทตัวนี้ก็ใบดีใบซับให้มาสองใบ ไว้ทิ้งชาร์จจั่วง่าย Black Scale ตัวนี้ วงวานแห่งมังกรมาร Reset Black Scale ลงมาจ่ายเลือดสองหาดากอนไดหรือว่ากาเอ็นขึ้นมือ ใบซับเหมือนเดิม ใบนี้ดีมากใบนี้ วงวานแห่งมังกรมารบูลาริออนนะครับ ลงมาเปิด top สาม เลือก monster ที่ลง drop เข้าสู่ gauge ตามจำนวนนั้น ก็คือลงมาเปิดสามถ้าเป็นมอนหมดก็เข้า gauge หมด ลงมาชาร์จสาม gauge ดีมาก ให้มาสี่ใบ ตัวนี้ก็ตัวค่า ซี ใช้ได้จากมือหรือว่าจากในบอร์ดก็ได้ ค่า ซี จั่วสองง่ายๆเลย แล้วก็ Future Eater ตัวนี้ลงมาไว้ขุด drop นะ ให้มาสองใบ โหฝากการ์ดตก โอเค ต่อ ตัวนี้เป็น Abyss Shield ใบกันของ อาร์ ซี กันแล้วได้จั่ว ให้มาสี่ใบ กาเอ็นเก่านะครับ เป็นตัวเก่าแต่ art ใหม่ ก็เท่ดี แต่ผมชอบร่าง art เก่ามากกว่า ให้มาสองใบ อันนี้เป็นดาเอวาดาเอวาก็ตัวเก่าเหมือนกัน แต่ art ใหม่ให้มาสองใบ นี่ก็ อาร์ ซี ตัวเก่าเก่ามาก ให้มาหนึ่งใบ reprint มาให้ ตัวนี้ก็มังกรเทพมืดแจมแจมเมอร์ แต่ก่อนเป็น พี อาร์ นะ เป็น promo แต่เดี๋ยวนี้ก็ reprint ให้ในกล่อง ตัวชาร์จสอง gauge ให้มาสามใบ reprint ตัวนี้ก็ดี แต่ตัวนี้รีมาเดียว เอช วี High นี่ reprint มาใบเดียว P Elter reprint มาสองใบ ดีเหมือนกัน คือเปิดกล่องนี้ก็เปิดสองกล่องก็ full เล่นได้แล้ว เพราะว่ารีของให้มาเยอะมากนะ ตัวนี้ก็ลงมาจากสองเลือดหา อาร์ ซี ได้ว่า แต่ search ได้แค่ร่างเก่านะ นี่ Devil of Dragon เอามา Reduce Damage ให้มาหนึ่งใบ ใบชาร์จ gauge สอง gauge ให้มาสองใบ เพิ่ม soul ให้มาหนึ่งใบ ตัวตายชาร์จจัวให้มาหนึ่งใบ บูเซ่ go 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 ว้าฮูน่ารักจริงๆ ลูกพ่อ ให้มาหนึ่งใบ ตัวเปิด top หาไซส์สาม ตัวนี้เป็นวองนะ วองให้มาสองใบ ไว้กันยกหรือว่ากันทำลาย นี่ Destructor ไม่ได้การ์ดฟลอย ดากอนไดแล้วก็ Destructor รีมาให้เป็น art ใหม่ ดากอนไดสองใบ แต่ผมชอบฟอยล์มากกว่า มีฟอยล์อยู่แล้ว ไม่นะไม่ได้ฟอยล์จะร้องไห้ ก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ว่าผมว่าส่วนตัว เอส เอส เบามันเก่งกว่า เก่งกว่าเยอะเลย อันนี้ก็ต้องมีของเสริมของ เอ็กซ์ ทู นะ ก็จะเก่งเพราะถ้ามี อาร์ ซี ซิจะได้แปะได้ง่ายๆ แต่นี้ก็ไม่เก่งเท่าไหร่ ในส่วนตัวผมว่าเบาเก่งกว่าเยอะ โอเค เดี๋ยวตัดไปเปิดกล่องถัดไปเลยดีกว่า
Surprise, motherfucker.
ฟักไม่ได้เหมือนเดิม โอเค ตัด มาลุ้นกันด้วยว่าเราจะได้ไหม สี่กล่องสี่กล่อง สี่กล่องมันต้องได้บ้างสิ TCG grammy บ้าคลั่งเลยเบลจ้า ใน playmat ไม่น่าจะมีนะ ตอนนั้นน่าจะสุ่มหลังกล่อง แต่บางทีฟอยล์มันมันอยู่ในหลัง playmat ผมก็กลัวผมจะทิ้งไป ถ้าผมทิ้งไปก็อาจจะมีลองนะ ไม่มี กล่องสุดท้าย กล่องสุดท้าย มีไหม ไม่จะ ไม่มีใช่ไหม แต่ข้าม ไม่ออกครับท่านผู้ชม ไม่ออกไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลย ก็คงต้องไปหาแยกตามกลุ่มนะครับก็เสียตังค์กันอีกแล้ว โอเค คลิปนี้ก็ อาจจะมาดูคนบ้าเปิดกล่อง ก็ เลทก็ออกยากเนาะ งี้แหละ เอาอะไรมาก ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะอยากได้อะไรอยู่แล้วจริงๆก็อยากได้แหละ แต่มันไม่ได้ fuck โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ อย่าลืม TCG grammy มีเพจแล้วไปกดไลค์ได้หรือว่า จะติดตามเฟซผมก็ได้นะแอดมาได้เลยทิ้งลิงก์ไว้ใน description แล้วก็ ติดตามมาได้ก็จะมีข่าวสารว่าทำอะไรอยู่ช่วงนี้ก็ ลงลงลงอัพไว้ตลอดนะถึงแม้คลิปจะอัพไม่ได้บ่อย ก็พยายามทำเต็มที่นะ ไม่อยากให้คลิปมันดูชุ่ยเกินไปแล้วก็อยากให้คนดูดูสนุกด้วย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe อีกรอบนะครับไปแล้วกันบ๊ายบายเพื่อนๆเปิดอะไรได้บ้างคอมเมนต์ได้ ในด้านล่างนะ มาอวดกันหน่อยเดี๋ยวอวดของกันหน่อยบ๊ายบายจุ๊บๆมา